อานิตา โรงเรียนปิดหลายวัน ไปบ้านยายกันลูก เก็บของกันเลย
ไม่อยากไปหรอกแม่ ที่บ้านยายน่าเบื่อ ไวไฟก็ไม่มี ไม่รู้ว่ามีอะไรอร่อยๆให้กินบ้างไหม
แม่โทรบอกยายแล้ว เตรียมตัวเลยลูก
เฮ้อ ก็ได้ค่ะ
อนิตาเกิดขึ้นแล้วนะ ของไปนะ แต่มีปลาหมึกจะกินอะไร
ปลาหมึกก็ต้องหมึกย่างน้ำจิ้มซีฟู้ดเท่านั้น เมนูอื่นไม่ได้จริงๆ
ทำตูปะซูตงดีกว่า แม่ทำอร่อยนะ อนิตาเคยกินไหม
ฮะ อะไรนะ ไม่เคยได้ยินเลย
ปลาหมึกสอดไส้ข้าวเหนียวไง เป็นของหวาน
ฮะ อะไรนะ ปลาหมึกทำของหวานได้ด้วยเหรอ
กินได้สิ อร่อยนะ เราเคยกินฝีมือแม่อร่อยมากๆเลย
ลองแล้วจะติดใจ
งั้นเราไปเก็บไม้กัดก้านมะพร้าวกัน
ไหนไม่กัดก้านมะพร้าวมีแต่ใบมะพร้าว
เอาจากตรงนี้ไง
ทำแบบนี้ ทำแบบนี้
มาช่วยกัน มาช่วยกัน
เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าไม้กัดก้านมะพร้าวเป็นส่วนหนึ่งของใบมะพร้าว แม่มาแล้ว
ไปล้างมือมาทำเร็วๆ
ตูปะซูตงจริงๆแล้วแปลว่าอะไรเหรอ
ตูปะคือข้าวเหนียวต้มนึ่ง ส่วนซูตงคือปลาหมึก
อ๋อ แบบนี้นี่เอง ต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้างเหรอ
วัตถุดิบไม่เยอะก็มีปลาหมึกสด ข้าวเหนียว กะทิ น้ำตาลทราย น้ำตาลแว่น และเกลือ ปกติใช้เกลือหวานจากบานา บางคนก็ใส่ตะไคร้ดับคาวด้วย
อ๋อ ใกล้จะสุกแล้ว กลิ่นหอมจัง ว้าว นี่นะหรือตูปะซูตง หอม น่ากินสุดๆไปเลย หอมจังเลย ไม่น่าเชื่อว่าจะทำได้ ปลาหมึกเอามาทำเป็นของหวานได้ด้วย
สูตรแม่อร่อยที่สุดเลย ลองชิมดู
โอ้โห อร่อยจังเลย ไม่น่าเชื่อว่าจะทำได้ หมึกย่างน้ำจิ้มซีฟู้ดชิดซ้ายเลย เราจะกลับไปเล่าให้เพื่อนที่หาดใหญ่ฟังบอกแล้วอร่อยแน่ๆ
บอกแล้วอร่อยแน่ๆ
ตูปะซูตงกินกับข้าวเหรอ ไม่ใช่กับข้าวแต่เป็นของหวานนะ ของหวานเหรอ น่ากินจัง ไว้สอนเราทำบ้างนะ อยากลองชิมด้วย น่าจะอร่อย ได้สิ ไว้ทำกันนะ คิดถึงรือเสาะจัง
อานิตาเราเอาบราวนี่มาฝาก เธอไปไหนมา เราเห็นรูปปลาหมึกใน เฟซบุ๊ก น่ากินจังเลย เมนูอะไรหรอ
อ๋อ เขาเรียกว่าตูปะซูตง เป็นของหวานนะ
ฮะ ทำของหวานได้ด้วยหรอ
ทำได้สิ เดี๋ยวเราไปเอามาให้เธอชิม เธอจะได้เอากลับไปให้แม่เธอกินด้วย นี่ลองชิมดู
โอ้โห อร่อยมากจริงๆ แปลกแต่อร่อยมาก เขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อ เขาเรียกว่าตูปะซูตง